ส่วนหนังดังสุดสัปดาห์บ่ายสามโมงสิบห้าวันอาทิตย์นี้ก็เตรียมหาท้องแข็งกันได้อีกเลยค่ะกับคนสู้ผีที่ได้หนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์มาเป็นคุณพ่อบ้านเมียสวยสาวครีมเปรมสินีและน้องคิตตี้มาสู้กับครอบครัวผีกล้ามบึกหนุ่มเก่งชาติชายสาวรันและน้องกันรับรองงานนี้แฟนๆได้ลุ้นช่วยกรี๊ดกับความวุ่นของสองครอบครัวทั้งคนและผีแล้วยังหากระจายกับมุกต่างๆที่ไม่คิดว่าแต่ละคนเขาจะกล้าทำกันไปได้
แต่ว่าบทเรื่องนี้ส่งมาเราอ่านปุ๊บเราก็รับเล่นเลยโดยที่แบบ ไม่ <laughs> ได้ถามว่าอะไรต่อไปอะไรเงี้ย บทสนุกมากครับบทบทแบบแบบ comedy มากแล้วก็เป็นเป็น comedy แบบที่เจมไม่เคยเล่นมาก่อน ผมว่าคนดูทั้งสนุกทั้งตลก แล้วก็มันมีความน่ารักซ่อนอยู่อะไรเงี้ยสำหรับตัวประกิตคือมันเหมือนกับคนขี้แพ้ตลอดเวลาแล้วสู้อะไรก็แพ้แพ้แพ้แต่สุดท้ายเนี่ย พอความรักเมียรักลูกเนี่ยมันกลับมาก็จะมาสู้อีกทีต้องทำทุกอย่างเพื่อสู้ผีให้ได้อะไรเงี้ยหนังดังสุดสัปดาห์นะครับสำหรับคนสู้ผีก็เป็นงาน comedy ครั้งแรกของเจมส์นะครับก็ฝากให้แฟนๆให้กำลังใจด้วยนะครับลองดูดูได้ทั้งครอบครัวครับเรื่องนี้รับรองสนุกแล้วก็ได้เห็นถึงความรัก